สวัสดีครับ ผมกวีนะครับจากโครงการหมู่บ้าน KP Modern Home นะครับ วันนี้มาอยู่ที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เอง วันนี้มาทำอะไรเอ่ย ได้มาแล้วครับ มาจ่ายเงินค่ามิเตอร์ชั่วคราวครับ 6,000 บาท แต่กว่าจะได้ มาจ่ายมิเตอร์ชั่วคราว 6,000 บาทเนี่ย เราจะต้องมีวิธีการมายื่นคำร้องก่อนนะฮะ ยื่นคำร้องขอใช้ไฟฟ้าชั่วคราว ในการก่อสร้างของโครงการเรา ขอไฟฟ้าชั่วคราวของโครงการเราเนี่ย เริ่มต้นเลยนะครับ จะต้องมา ขอ คำชี้แจงหรือขอคำอธิบาย ง่ายๆจากเจ้าหน้าที่นะครับ น้องเจ้าหน้าที่ของอำเภอสันทรายนี่น่ารักมาก อธิบายว่าเราจะต้องทำยังไงก่อนก็คือ เราต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่เราไปซื้อที่ดินที่เราจะทำโครงการนะครับ ว่ามีสายไฟ ผ่านหน้าโครงการเราเนี่ยเป็น3เฟส2เฟส ยังไงนะฮะ ถ้าเราปกติแล้วเนี่ย ที่โครงการของเราแล้วกัน เป็นไฟ3เฟสผ่านหน้าโครงการแต่อยู่ตรงข้าม อธิบายให้น้องทาง เจ้าหน้าที่นะครับของการไฟฟ้าฟัง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็แนะนำว่าเอาอย่างนี้คุณกวีก็คือ ตั้งเสา สูงอย่างน้อยสัก 4-6 เมตรนะครับ ดึงสายไฟเส้นใหญ่หน่อยก็คือประมาณ 30-60 แอมป์มีสะพานไฟ แล้วก็มีกล่องกันน้ำ ก็คือกล่องปิดแล้วก็มีสะพานไฟ ในกล่องใช่ไหมฮะปกติไฟที่เอาไว้ใช้ต่อพ่วงในโครงการของเรา เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็ดึงสายไฟที่เสาไฟของการไฟฟ้าที่อยู่ตรงข้ามนะฮะเป็นเสาไฟปูนของเขาที่สูงๆนะฮะที่เราเห็นอยู่กันปกติ ก็หลังลงมาให้เกือบๆถึงพื้นเอาไว้ แล้วเขาจะใช้เวลาในการออกมาสำรวจเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ นะครับ หลังจาก1สัปดาห์ที่เรายื่นคำร้องแล้วเนี่ยเขาก็จะโทรมาบอกเราว่า คุณกวี โอเคนะ มาจ่าย ค่ามิเตอร์ชั่วคราวได้เลย 6,000 บาทนะครับกระบวนการที่เราจะยื่นคำร้องในวันนั้นนะฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะบอกว่า ให้เรานำโฉนด ซึ่งเป็น เจ้าของโฉนดที่จะต้องมายื่นคำร้องเนาะถ้าเจ้าของโฉนด มายื่นคำร้องไม่ได้ก็ต้องมอบอำนาจให้เรามา เจ้าของโฉนด ก็จะต้องเซ็นใบกำกับ โฉนดนะครับอาจจะไม่ต้องเท่าขนาดตัวจริงเป็น A4 ก็ได้ที่ผมทำนะฮะหน้าหลังเซ็น สำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของโฉนดนะครับ และ บัตรสำเนาบัตรประชาชนและสำเนา ทะเบียนบ้านของคนยื่นคำร้องด้วยที่ถูกมอบอำนาจมานะครับเซ็นมาให้พร้อม มายื่นคำร้องเอาไว้ เจ้าหน้าที่ก็จะมาดำเนินการ ขบวนการเหมือนตอนแรกที่ทางผมอธิบายให้ฟังว่าใช้ระยะเวลา1สัปดาห์นะออกมาดู เราก็ต้องทำวิธีการนี้ก่อนก็คือ เราต้องหาทีมช่างนะทีมช่างที่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าหรือช่างที่เขาเคยทำนะครับไปซื้ออุปกรณ์ซื้อเสาไฟ มาเหนี่ยวรั้งดึง สายไฟ2เส้นคู่กันนะครับ มีแหลกเขาเรียกตัวแหลกเนาะแหลกจากเสาไฟมาที่เสาไฟสูงชั่วคราวของเรา 4-6 เมตรเนี่ย ที่โครงการของเรานะครับใช้เสาไฟสูงประมาณ 4-6 เมตรมีแหลก2ตัวแหลกที่เป็นตัวฉนวนที่เอาไว้รั้งสายไฟนะฮะ เสาไฟดึงให้ตึง เพราะว่ารถวิ่งผ่านไปมาที่ถนนนะฮะต้องสูงด้วยแล้วก็ตึงด้วยอย่าให้มันหย่อนนะครับ แล้วก็รั้งลงมาที่กล่องกันน้ำของเราแล้วก็มีสะพานไฟ60แอมป์สเปคดีหน่อยนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ไฟสูงในการก่อสร้างเจ้าหน้าที่โทรมาบอก มาจ่ายเงินได้แล้วนะครับคุณกวีครับเพราะว่า ใช้ได้แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรเจ้าหน้าที่ก็เรียกมาแล้วเราก็มาจ่ายเงิน 6,000 บาท ก็ใช้ระยะเวลาอีกประมาณ1สัปดาห์นะครับที่คุยกันไว้กับเจ้าหน้าที่ ของอำเภอสันทรายของเรานะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ว่าจะออกมา ติดตั้งมิเตอร์ชั่วคราวให้ หลังจากที่ เราไม่ใช้แล้วนะสมมุตินะครับเราไม่ใช้มิเตอร์ชั่วคราวละเสร็จละเราสร้างบ้านเสร็จเราจะต่อมิเตอร์ถาวรเงิน 6,000 บาท ตัวเนี้ยเอาใบเสร็จนี้มาด้วยนะฮะ อย่าให้หายนะ มาขอคืน 6,000 และ จะได้มิเตอร์ตัวจริง ตอนที่เรามีทะเบียนบ้านแล้วใบอนุญาต ในการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาขอ มิเตอร์ไฟฟ้าใช้ตัวจริงนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ โครงการแล้วครับที่ดินที่โครงการของเรานะครับ เห็นไหมครับ เสาไฟชั่วคราวที่ต่อเอาไว้ อันนี้คือ ตู้กันน้ำนะครับแล้วก็สายไฟต่อพ่วงมาจากไหน เห็นไหมครับ เสาไฟหน้าโครงการของเรานั่นเอง เวลาเราเลือกซื้อที่ดินนะครับเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าที่ดินของเราเนี่ย จะต่อไฟ ชั่วคราวหรือต่อพ่วงไฟจากการไฟฟ้าได้จากจุดไหนนะครับใกล้ไกลหรือเปล่านี่ก็ถือเป็นต้นทุนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวมาดู ตู้ไฟ ของเรากับลักษณะของเสาไฟนะครับ เสาไฟที่ผมใช้เนี่ยเป็นไซส์2 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วครึ่งครับเป็นเสาเหล็ก2 นิ้วครึ่งสูงประมาณ4 เมตร เกือบ5 เมตรนะครับเนี่ยที่ต่อขึ้นมา ตู้แหลก ไม่ใช่ตู้แหลกครับตู้กันน้ำ ต่อสะพานไฟเตรียมพร้อมเอาไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับสายไฟสเปค 30 แอมป์ สะพานไฟเนี่ย60 แอมป์เห็นไหมครับ60 แอมป์250 โวลต์นะครับต่อเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวมี circuit breaker นะฮะแล้วก็มีปลั๊กต่อพ่วงอีกทีหนึ่งให้กับช่างของเราได้ใช้ในโครงการนะครับ ต่อกับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ สายไฟ3เฟสนะครับข้างบน <laughs> ของเสาไฟตรงนู้นเป็นสายไฟแรงสูงนะครับข้างล่าง4เส้นที่เรียงๆกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีแหลกที่เราต่อพ่วงมาที่โครงการเรา เนี่ยคือไฟ3เฟสนะครับ ที่พร้อมที่ใช้งานสำหรับบ้านทั่วไปได้เลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ครบแล้วน้ำไฟพร้อมที่จะก่อสร้างนะครับ เพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับ ที่เรา ตั้งแต่เรามาซื้อที่ดินเนี่ย เราจะต้องสังเกตดูแล้วนะฮะว่าที่ดินของเรานะครับ จะต้องมีเสาไฟเนี่ยวิ่งผ่านหน้าโครงการเราแบบไหน เห็นไหมฮะเส้นบนเนี่ย สายไฟจะเป็นแรงสูงนะครับ แล้วก็มีสายไฟ ที่เป็นลักษณะของ สายไฟ3เฟส ที่ผ่านหม้อแปลงมาละ พร้อมใช้งานกับบ้านทั่วไปนะฮะเราก็ยึดโยงมาจากฝั่งนู้นเห็นไหมครับ มีแหลก ดึงมา เข้าที่เสาไฟของเรา ต่อเสาไฟของเราเข้าที่โครงการนะครับ เห็นชัดๆเลย มีตู้กันน้ำ พร้อมเอาไว้แล้วก็มีสะพานไฟนะครับ60 แอมป์รอเอาไว้ ให้กับทีมงานช่างของเรา ก่อสร้างนะฮะ การวางแผนที่ จะตั้งสายไฟก็อยู่ในแผนงานของการก่อสร้างเหมือนกันนะครับเราต้องวางแผนตรงนี้ด้วยว่าเราจะขึ้นหลังไหนก่อน เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็จะได้ไม่ต้อง ปักเสาไฟหลายๆต้นนะ